Dimensions is complete. Control over the dimensions is complete.
Defeated an enemy. Double kill. You have defeated.
Over the dimensions is complete.
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Double kill. Triple.
My control over the dimensions is complete.
เอาละครับผมวันนี้อยู่กับ DomTOOD Channel นะครับผมหลังจากหายไปเนิ่นนานครับวันนี้ผมกลับมาแล้วนะ กลับมา run แล้วครับผม วันนี้จะมาเล่นเป็น D'arcy ครับนิ้วเพชรนะครับ ก่อนแรกก็ฟาร์มไปก่อนเลยครับวันนี้เล่นเป็นสายฟาร์มนะครับ ตอนนี้ผมก็ rank Diamond 1นะ ใกล้จะเป็น Com แล้วนะครับ แล้วก็แท็กไปครับ ฟาร์มไปครับ ข้างล่างเหมือนจะมีประเด็นนะ ขอตัวนี้ก่อนนะครับค่อยไปนะ เติมได้นะครับ ช็อตนี้รอดยาก อุ้ยว้ามาอย่างนี้ โดนครับจับได้หนึ่งนะครับน่าจะตายนะตุ้ม ฉีดไปครับ ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นครับไม่รู้ว่า patch มันไปถึงไหนแล้วนะครับผมตอนนี้ อันนี้ก็มา เวทเขานะครับ เอาให้หมดครับมังกรรอมังกรเกิดนะ มีหน้าเขามาล่างแล้วนะครับ ไม่น่าจะมายุ่งกับเราครับไดมอนด์น่าจะยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ป่ะครับแผ่นนี้ ก็รีแรงมานานแล้วด้วยนะ
Wonderful worlds out there.
เฮ้ยแวนจับแวนได้ครับ เตรียมตัวเลยสวย ได้สองนะวางดัก ตูม พยายามวางดักไว้นะครับเล่นตัวนี้นะ เฮ้ยกลาง เฮ้ยคิวเลนครับยกคิวเลนสวย วางดัก ตูม หาย ไปดูแดงเขาได้นะครับแล้วค่อยไปเอา dark ต่อนะ แต่เหมือนมูหลาดกำลังโดนอยู่วะ ไปช่วยก่อนนะครับ ตามไปช่วยเพื่อนก่อนนะ น่าจะได้ตัวหนึ่งฟรีนะ ฉีดไปครับฉีดโอ้โหไม่ทันว่ะ กลับมาเอา dark นะ เขากลับมาแล้วนะครับเอาอีกสักตัวไป มี ulti นะ รอนะครับ ตุ่มตีสวย ได้ฟรีอีกตัวนึงครับทำให้เราเริ่มเกิดนะ creep ตัวเล็กตัวน้อยเอาให้หมดนะครับ ฟาร์มไหมครับ ไล่ฟาร์มนะครับอย่าเพิ่งอย่าให้ขาดนะเงินจะได้มาเร็วๆนะครับ ถ้าไม่มีอะไรทำก็ไปหาตังค์อย่างเดียวนะ ได้กลางครับช็อตนี้ คลิปมาพอดีเลย ล่างมีนะครับล่างเติมได้นะ เรามีอันติด้วยนะ หูโดดสวย วางงี้หูหายดิโอ้โหโดนยกว่ะ กลับมาได้ครับฉีดสวยตายหมด อีน่ายังไง ฉีดได้นะ วางไปครับ ตายไปนะสวยเป็นขอบวงพอดีนะ คลิปเข้านะครับคิวเลนมา น่าจะได้นะสวย ได้ป้อมนะครับช็อตนี้ กลางเหมือนจะมีคลิปนะครับไปดูได้นะ น่าจะได้ป้อมปะโอ้คลิปตายพอดีว่ะ ออกก่อนนะ เอ้ยผมออกผิดฝั่งปะเนี่ยโอ้โหตายดิอย่างงี้ โอ้ยเอ้ยสวยยังได้อยู่นะแลกได้ตัวหนึ่งนะครับ เดินผิดฝั่งไปหน่อย โอ้โหฉีดทีเดียวตาย แรงมาก บนนะครับ บนเพื่อนไปดันคลิปอยู่นะ เราตีกลางรอได้นะครับ คลิปมาพอดีนะ โอ้เคลียร์แล้ววะ จับคิวเลนได้ วางไป ตูมออกก่อนนะครับออกป้อมก่อนนะสวย เติมล่างครับ ฉีดหูครึ่งหลอด กลางคลิปเข้านะครับ แต่เหลือรถถังนิดนึงว่ะตีได้อยู่นะ ฉีดไปครับ เหลือนิดเดียวนะอุ้ยอุ้ยเกือบตายแล้วน่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอีน่าฉีดไปครับฉีดวางดักตูม ค่อนข้างโกงเลยนะครับถ้าแบบมีของหน่อย จับทีเดียวคอมโบหายเลยนะ จับโดนครับ วางไปเฮ้ยคิวเลนมานะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหโดนดึงว่ะ จบเลยอย่างนี้ พลาดนะครับผม เพื่อนได้อยู่นะ ตูม ตัวนี้มันชื่ออะไรนะครับ น่าจะจบได้นะครับ สวย โหจบเลยวะ ผมตายไปก่อน ได้ MVP แล้วเนี่ย เฮ้ยขาดราวเดียวพอดีเลยแล้วจบไวด้วยเดี๋ยวเล่นให้อีกสักตาแล้วกันนะครับ ดูกันว่าจะเป็นดาวอาถรรพ์หรือเปล่า สกอร์ damage ก็ประมาณนี้นะ ดูเกมหน้าครับ นี่ก็มาแท็กปกตินะครับ ฟาร์มไหมครับ เล่นเหมือนเดิมนะครับ ชิวๆเนาะ ฉีดไปครับ จับได้นะ ตาย สวย โอ้โห รัดไม่ทันว่ะ โอ้โห เลเตอร์ ตัวเราค่อนข้างแบบแพ้เลเตอร์อยู่นะ เอามังกรได้นะครับ พยายามฟาร์มไปเรื่อยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรทำก็ฟาร์มอย่างเดียวนะ
It's magic.
ผมไม่รู้ว่าแพทนี้มันยังเล่นเหมือนเดิมอยู่เปล่านะ
I feel a surge of power.
ฟาร์มไปครับ ล่างเหมือนจะมีนะ
Enemy has been defeated.
แต่ขอแดงก่อนได้ไหม
It's magic.
มาเคลียร์กลางให้เพื่อนครับ เพื่อนไปเล่นล่างกันนะ
An enemy has been defeated.
เราได้ตังค์ด้วยนะครับ ปล่อยไปไม่ได้นะ ได้ดาบฟาร์มใหญ่แล้วนะ โอ้โห โดนจับ โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
คิวเลนมาว่ะ เฮ้ย เพื่อนช่วยทันนะเนี่ย สวย รอดนะครับ
Down.
เกือบแล้ว เดินพลาดนะช็อตนี้
My control over the dimensions.
จับได้นะครับ ล้างแค้นหน่อย โอ้ย คอมโบมั่วว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เขาฟิกมัน โอ้โห โอ้โห
You have been defeated.
พลาดนะครับช็อตนี้
Ally has been defeated.
เฮ้ย จับได้นะครับ ช็อตนี้หายเนี่ย
Is complete.
ฉีดเรียบร้อย คอมโบเดียวนะครับ
Ally has been defeated. You have defeated
พยายามเล่นระยะไว้นะ ตีป้อมได้นะครับ โห คีไม่เข้าว่ะ เขามาแล้วนะครับ เขาเกิดแล้วนะ
Black magic holds nothing but evil.
มามังกรนะ ฟาร์มไปครับ
Worlds out
ไปเอาแดงนะ ไปเรื่อยครับ
Your team has destroyed
กลางคีปมานะครับ ดันต่อได้นะ เขาอยู่บน2นะ ของเรามาแล้วด้วย
magic.
โอ้ย โอเมน ฝั่งเขามีดึงทั้งจับทั้งสองหลายตัวเลยนะ
destroyed a tower.
ค่อนข้างยากนะครับ ตานี้ ไม่โดนว่ะ
My control over the dimensions.
จับได้นะ น่าจะตายนะ เรียบหูย แรงมาก ระวังอเลเตอร์นะครับ คิวเลนอันติไปแล้วนะ โดนไหมล่ะ น่าจะโดนนะ ฉีดเลยครับ พยายามวางดัก โอ้โห เขาไถกำแพงว่ะ อเลเตอร์มาจะมาล็อกเรานะครับ ให้คิวเลนฟันเรานะ ฟาร์มไปก่อนนะ
Black magic holds nothing but evil.
เขาอยู่ในพุ่มนะครับ เฮ้ย ตามผมจริงดิ อันติผมมานะ 3 วิ วางไปครับ
Control over the dimensions.
ตุ้ม โอ้ย วางบอลผิดจุดนะ เติมกลางได้นะครับ แต่คลิปหมดแล้วนะ ไม่มีอะไรก็กลับไปฟาร์มก่อนนะ โอ้ยฉีด เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเกือบโดนจับนะ ดาร์กจะเกิดนะครับ10 วินะ แต่เพื่อนโดนมาไปช่วยหน่อยแล้วกัน วางไหมครับ ตายหนึ่งหรือเปล่าเรียบร้อย โอ้คิวเรียนมาวะ น่าจะตายวะ ผมเนี่ยตายเนี่ยโอ้ หิวไปหน่อย ครับตอนนี้ก็ เล่นพลาดไปหน่อยครับตังก็จะไม่ค่อยนำเท่าไหร่นะจับได้หนึ่ง อุ้ย cancel ulti ว่ะเรียบร้อยดีอย่างเงี้ย เอาเทลต่อได้นะ โซโล่ทุบ อุ้ยยกสวยมาก จะมีหน้าต่อได้นะครับ ฉีดไปครับ ตู
Triple kill.
โอ้ triple kill อ่ะ มงกุฎมาแล้วนะ เราก็จะแรงขึ้นแล้วนะครับ ดัน creep บนนะครับ คิวเลนเขาอยู่แถวนี้ปะวะ เมื่อกี้เขาหายไปแถวนี้นะ ต้องอยู่สักพุ่มอ่ะโอ้อยู่พุ่มขวาวะ จับไป โอ้โอเมนมาอีก ยังไงดี โอ้โหโดนโอเมนขังว่ะ จับได้นะครับ ตายชัวร์ช็อตนี้ ร้อย เข้าโอเมนได้นะช็อตนี้ ตู้มอุ้ย แรงมาก ช่วยเพื่อนนะ ฉีดไปโอ้ย combo กันพอดีเลยนะ เทลยังไง ไม่ผมไม่มี ulti นะช็อตนี้ ulti 6 วินะครับ มูราดตอดปะ โอ้โหจะลาสักหน่อยลาไม่ทันนะ โอ้ยจับไม่โดนว่ะ พลาดนะ โอ้โดนขังแล้วว่ะ วางไหมครับฉีดโอ้ยเขามี flick นะไม่งั้นตายนะครับ ได้ป้อมนะครับช็อตนี้ ได้ไปเปล่า ตีไปครับฝืนหน่อยเรียบร้อยได้อยู่นะ กลับมานะครับ ผมจะออกเป็นแข่งนะครับ แย่งป่าเข้าไปครับ ก็เคลียร์เลนไปนะ creep ก็บนกำลังมานะครับ ปิดหลังได้นะช็อตนี้ โอ้เขา flick จับเลยว่ะ โอ้โหพลาดนะครับ ประมาทไปหน่อยนะช็อตนี้
An ally has been defeated.
มูราด ulti ยังไง
An ally has been
เรามี ulti อยู่นะ
Your team
รอจังหวะนะจับได้นะครับ จับไปครับ ระเบิดหายโอ้โหโตโร่ execute ไปว่ะ มาเอาบูก่อนนะ บูก็สำคัญนะครับ บนคลิปเข้านะครับขอไปเคลียร์บนนะ ใจเย็นนะครับ เอาเลสก่อนนะ
So many wonderful worlds out there.
บนคีปดันนะครับช่วยเพื่อนได้นะอเลเตอร์ตัวเดียวเลยนะครับขัดจังหวะผมมากเลย
Control over the dimensions is complete.
จับได้นะ โอ้ไม่ตายว่ะ นิดเดียว โอ้โหชิบหายนะครับช็อตนี้ อุ้ยรอดรอดรอด ไป
Has been defeated.
ไปไปไปโอ้โหไล่ตามสองโอ้ยโอ้ยโอ้ย มีแข่งนะ เดินกลับมาหาเพื่อนนะครับ ฉีดได้นะสวย
You have defeated an enemy.
รอดว่ะเกือบ
Has been defeated.
เคลียร์เลนไปนะ ดาร์กอตเกิดแล้วนะครับ บนคลิปเข้าพอดีครับเรามีอันตินะจับได้ วางไปครับ ตายโอ้โหก้อนเดียวตายเลยนะ ได้ป้อมนะ มีหน้ากำลังวิ่งขึ้นมาครับเจ็บด้วยนะแต่เราป้อมดีกว่านะจบดีกว่า ตีไปครับตีไปครับ ไม่สนใจผมจะตีป้อม โหเทลเกิดอีกโอ้โหตายว่ะ น่าจบได้เปล่าสวย
Has been defeated.
เหลือเทลตัวเดียวนะ เรียบร้อยคลิปมาครับน่าจะจบนะ เรียบร้อยแบบไม่มีดาวอาถรรพ์นะครับเกมนี้ VP ด้วยปะเนี่ย ต้องมาแหละ คอมมานเดอร์อุ้ย MVP นะครับเห็นข้างล่างซ้ายนะ สกอร์ก็ประมาณนี้ครับ damage ก็ประมาณนี้นะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ